นอนกัดฟันสามารถเกิดได้ทุกเพศทุกวัยเลยครับช่วงของการเปลี่ยนระหว่างชุดฟันน้ำนมมาเป็นชุดฟันแท้ก็จะพบการนอนกัดฟันเพิ่มมากขึ้น การนอนกัดฟันนะครับเป็นภาวะการทำงานของกล้ามเนื้อบดเคี้ยวนะครับในขณะที่เรานอนหลับนะครับโดยที่กล้ามเนื้อบดเคี้ยวนี่จะถูกสั่งการให้มีการขยับทำให้ขากรรไกรเรานะครับมีการขยับไปซึ่งลักษณะของการนอนกัดฟันอาจจะเป็นเพียงแค่การขยับขากรรไกรไปซ้ายไปขวายื่นหน้านะครับหรือมีการดันขากรรไกร โดยที่ ถ้าเกิดว่ากรณีของคนมีฟันนะครับผมก็จะเป็นว่าการนอนกัดฟันก็จะมีการกระทบกันของฟันนะครับฟันอาจจะถูกบดเคี้ยวถูกขบเน้นแล้วก็มีการครูดกันในกรณีอย่างนี้ก็จะทำให้เกิดเสียงขณะที่เรานอนกัดฟันแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการกัดฟันแน่นๆเน้นๆเฉยๆโดยที่ไม่ได้มีการขยับขากรรไกรนะครับก็จะไม่ได้ทำให้เกิดเสียงได้ครับสาเหตุของการนอนกัดฟันนะครับครับอาจจะยังไม่สามารถอธิบายได้อย่างชัดเจนนะครับว่าเป็นสาเหตุไหนที่ทำให้เกิดการนอนกัดฟันขึ้นมานะครับแต่ว่าเราเชื่อกันว่าตัวนอนกัดฟันนะครับเกิดขึ้นจากการสั่งการจากระบบประสาทส่วนกลางก็คือสมองของเราเนี่ยครับถูกสั่งการโดยที่มันต้องมีอะไรบางอย่างมากระตุ้นทำให้ระบบประสาทเนี่ยครับมีการทำงานมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้สั่งการให้กล้ามเนื้อบดเคี้ยวมีการขยับขากรรไกรครับแต่ก็จะพบว่ามีสาเหตุหลายๆสาเหตุครับที่อาจจะสัมพันธ์กับภาวะนอนกัดฟันได้เช่นเรื่องของพันธุกรรมครับโรคประจำตัวบางอย่างอาจจะหมายถึงการภาวะนอนกรนการมีภาวะหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้นหรือเขาก็บอกว่าคนที่เป็นกรดไหลย้อนก็อาจจะมีการนอนกัดฟันเพิ่มมากขึ้นนอกจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของการได้รับยาได้รับสารบางชนิดการสูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์ได้รับคาเฟอีนนะครับแล้วก็พบว่าปัจจัยเรื่องของสภาวะจิตใจคนที่มีความเครียดมีความวิตกกังวลก็จะมีภาวะนอนกัดฟันเพิ่มขึ้นได้ครับ อันดับแรกเลยครับคนส่วนใหญ่เลยก็จะบอกว่ามาหาทันตแพทย์เพื่อจะให้ดูเรื่องนอนกัดฟันเพราะว่าเพื่อนที่นอนข้างๆหรือว่าคนที่นอนด้วยนะครับได้ยินเสียงนอนกัดฟันซึ่งอาจจะเป็นเสียงที่ดังมากๆนะครับบางคนดังจนรู้สึกว่า น่ากลัวมากๆฟันจะแตกหักหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับแต่ก็มีหลายๆกรณีครับว่าการนอนกัดฟันอาจจะไม่เกิดเสียงขึ้นอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการวินิจฉัยนอนกัดฟันอาจจะทำได้ยากอาการที่อาจจะบ่งบอกว่าเรามีภาวะนอนกัดฟันได้ก็คือตื่นขึ้นมาอาจจะมีอาการปวดเมื่อยขากรรไกรนะครับ มีการอ้าปากไม่ขึ้นตื่นขึ้นมาจะแปรงฟันเนี่ยครับก็อ้าปากติดขัดอ้าปากลำบากนะครับหรือมีอาการปวดศีรษะในตอนเช้านะครับนอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของการมีอาการเสียวฟันมีฟันแตกหักมีวัสดุบูรณะแตกหักนะครับก็จะเกิดขึ้นจากการนอนกัดฟันขึ้นมาได้ซึ่งเหล่านี้ครับก็ควรจะมาพบทันตแพทย์ครับนอนกัดฟันสามารถเกิดได้ทุกเพศทุกวัยเลยครับผมก็อาจจะพบว่าตั้งแต่วัยเด็กๆครับน้องๆก็จะนอนกัดฟันโดยเฉพาะในช่วงของการเปลี่ยนระหว่างชุดฟันน้ำนมมาเป็นชุดฟันแท้ก็จะพบการนอนกัดฟันเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ข้อมูลจากการศึกษาพบว่าเมื่อเด็กอายุมากขึ้นนะครับการนอนกัดฟันจะเริ่มลดลงแต่ก็พบว่าการนอนกัดฟันเนี่ยครับก็จะมาพบในผู้ใหญ่เนี่ยอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ลดลงในช่วงผู้สูงอายุยังไงก็ตามครับมันอาจจะเป็นเรื่องของการออกแบบการศึกษาครับ แนวคิดในปัจจุบันเชื่อว่าจริงๆแล้วการนอนกัดฟันเนี่ยมันเกิดขึ้นโดยตลอดเลยครับแต่ว่าโดยธรรมชาติของการนอนกัดฟันอาจจะมีความหนักความเบาที่แตกต่างกันไปในแต่ละคืนนะครับทำให้ค้นพบว่าในแต่ละช่วงวัยมีการนอนกัดฟันที่แตกต่างกันจริงๆก็สามารถพบได้ทุกวัย ความรู้ในปัจจุบันครับยังไม่สามารถรักษานอนกัดฟันให้หายแบบสมบูรณ์ไม่เกิดขึ้นเลยได้ครับผมเพราะฉะนั้นการจัดการในปัจจุบันจะเป็นมาจัดการที่เมื่อมีภาวะนอนกัดฟันแล้วจะป้องกันความเสียหายได้อย่างไรทุกวันนี้นะครับจะใช้วิธีการใช้ตัวเฝือกสบฟันนะครับลักษณะของเฝือกสบฟันนะครับก็จะมีสองแบบหลักๆนะครับจะเป็นเป็นแบบนิ่มก็คือเป็นลักษณะเหมือนฟันยางนะครับผมเราก็จะใส่พิมพ์ปากผู้ป่วยมาแล้วก็ใส่นะครับก็จะใส่ขณะที่เรานอนหลับลงไปนะครับผมอีกแบบหนึ่งนะครับก็จะเป็นเฝือกสบฟันแบบแข็งเป็นพลาสติกนะครับผมก็จะเป็นแข็งๆเลยนะครับแล้วก็ใส่ที่บริเวณฟันบนหรือฟันล่างอย่างใดอย่างหนึ่งขณะที่เรานอนหลับทั้งสองตัวนี้ครับไม่ได้ช่วยในการที่จะลดนอนกัดฟันได้อย่างถาวรหรือว่าป้องกันไม่ให้นอนกัดฟันเลย ผู้ป่วยที่ใส่ไปอาจจะยังคงมีการนอนกัดฟันอยู่นะครับแต่ว่าจะกัดฟันลงไปบนตัวเครื่องมือเหล่านี้ครับก็จะช่วยปกป้องฟันแล้วก็ปกป้องวัสดุในช่องปากไม่ให้มีการแตกหักแล้วก็ลดการสึกของฟันได้ทีนี้ก็จะมีการศึกษาเพิ่มเติมก็อาจจะมีการใช้ยานะครับอาจจะมีการใช้พวกโบท็อกซ์นะครับแต่ว่าการศึกษาก็อาจจะยังไม่ค่อย ชัดเจนมากนักนะครับก็ยังคงต้องเป็นการศึกษาต่อไปในอนาคตครับศูนย์ทันตเวชศาสตร์การนอนหลับนะครับของโรงพยาบาลทันตกรรมคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับกำลังจะจัดเสวนาเรื่องนี้นะครับก็จะเป็นงานในชื่อว่านอนดีทันตแพทย์ช่วยได้นะครับในวันพุธที่ สิบเก้า มีนาคมครับกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่ช่วงประมาณ แปดโมงครึ่งครับเป็นต้นไปนะครับแต่ว่าช่วงเสวนาจะเป็นช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับก็ผู้ที่สนใจผู้ที่จะมาดูเรื่องว่าตนเองมีความเสี่ยงกับโรคนอนกัดฟันไหมหรือว่ามีความเสี่ยงเกี่ยวกับภาวะการนอนอื่นๆหรือไม่นะครับก็มาร่วมในงานได้นะครับผม